สวัสดีครับผมวิลลี่ครับ สมบูรณ์แบบครับกับระบบ Interface Android ในรถ Honda Accord G สิบ ครับ ติดตั้งไว้ที่จอเดิมของรถครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ จะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับภายในรถ Honda Accord G สิบ เป็นที่เรียบร้อยครับ กับระบบ Interface Android สุดล้ำเลยครับ ติดตั้งไว้ที่จอเดิมของรถครับ เราจะกดที่เมนูแช่ไว้ครับ ระบบ Interface Android ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอทันทีครับ เป็นแบบ Plug and Play ทั้งหมดไม่ต้องตัดต่อสายครับ ระบบเดิมของรถยังอยู่ครบครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังครับ เนี่ยฮะหรือว่า Lane Watch ครับ Lane Watch ยังคงอยู่ครับ อยู่ครบทุกฟังก์ชันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมการใช้งานหลักกันครับ YouTube ครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมทุกอันครับ YouTube ครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
Yeah.
I'm thinking of you
โอ้โห สวยงามครับ
in my sleepless solitude tonight.
ภาพสวยสีคมชัดครับ
If it's wrong to love you, then my heart just won't let me be right. 'Cause I've drowned in you,
ระบบ Interface Android ครับ
won't pull through without you by my side. I give my all to have just one
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
with you. I risk my life
นอกจากนี้นะครับ
to feel
ท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ
your body next to mine. 'Cause I can't go on.
เราไปยัง Joox Music ครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ Joox Music ครับ ฟังทั้งเพลงไทยเพลงสากลครับที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์ครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ
See the way
ครับแล้วนอกจากนี้นะครับ ท่านยังสามารถเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ ท่านสามารถโหลด ยู เอส บี หรือฮาร์ดดิสก์นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ
All right then. No, that's my door.
ไฟล์เพลงไฟล์หนัง ครับ
What's wrong with you?
รองรับไฟล์ เอ็ม เค วี ไฟล์ High Def ต่างๆครับ
You know what? You were right. This is your door. What's the matter? You got a lot of bad guys behind that door?
ภาพ ชัดแจ๋วครับ โอ้โห ก็คือเหมือนโรงหนังครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Access denied.